สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวมันย่างที่ห่อด้วยใบตองนะคะ ไปดูว่าอร่อยแค่ไหน
เมื่อกี้หนูกินไปแล้วนะหนึ่งก็นับรวมไปเลย
จ้าชิมชิมเลยจ้ะอะไร
อุ้ยไม่นับเลยเพื่อจะได้อะไร
เนี่ย
อ๋อตะแว่น
ครับผม
นี่บอกเขานี่ทำนี้ขายได้นี่เนาะไม่เหมือนใคร
ครับผมได้
อ้าวนั่นอะไรนั่นน่ะ
หนู
ว้า โอ้
หนูนา
ตะแว
ป่ามันเจ็บ่จะด่าจะเสียบาระเอง
น
อยู่ที่ลำเจ๊ได้หนู
อาราดะบาน
ตา
คิดว่าหนู
จ้า
โอ้โห
ขายสิ นี่คนนี้คนนี้ดะ
คนนี้บอดาน่ะหน้ามือด้านี่นะ
คนนี้ดะคนนี้ดะ ถ่ายรูปคนนี้ดะด้วย
นี่คนที่ใส่หนูโอ้โหเก่งแท้หมานหนูนาเนี่ยหอมสิ อัน หนูที่เขาเลี้ยงอ่ะมันมีแต่มัน
มัน ใช่ อันนี้ธรรมชาติ
เนาะ เออ
อร่อย
เอาพี่จะเอาบอกเอาตัวเท่าไหร่นี่นี่กากี่ตัวละเนี่ย ตัวเท่าไหร่ปาล์ม
<laughs>
ฮะ
ไม่รู้มาดูหนูนานะครับ
ปาล์มตัวเท่าไหร่ปาล์ม
นี่อันนี้ปลาหมอ ไม้ละ10 บาทเท่านั้นเองพี่ขายทุกวันไหมเนี่ยขายเฉพาะมี
ถ้ามีถ้าได้ก็ย่าง
อ๋อถ้าได้ก็ย่าง
ถ้าจ้าถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ย่าง
ถ้าแม่ค้าไปจับปลาไม่ได้ก็ไม่ย่าง <laughs> อยากเบอร์จอ
ปาล์มเลยแน่นอนเหรอวะ
เอออันนั้นปลา
ได้เยอะอะไรนี่เจ๊
ตะแว่นซื้ออะไร
รู้นะหนูยังไง
จ้ะ
โอเคได้แต่หนู
เรายังไงหนู
อันนั้นขนมนั้นอร่อยนะขนม
ยังไม่รู้เลยนี่เดี๋ยวย่าง
เอายังไม่รู้
เผือกย่าง3 อัน
ให้สุกก่อน
10
มีแบบไม่สุกไหมอ่ะ
ไม่มีมีได้แค่นี้แหละจ้ะ
ไม่สุก
ปลาเค็มนั้นมีไหม
ไม่มีเลย
ไปก็จะมารีวิวขนมนะคะที่ซื้อมาเนาะ ก็อันนี้ อร่อยมากเลย แต่เมื่อกี้ไปในเมืองสุรินทร์มา ก็แวะซื้อน้ำเต้าหู้ นี่นะคะ ตรงสี่แยกไฟแดงต้นโพ ก็จะเป็นอาหารเย็นของแอด ก็มารีวิวขนมเนาะ อร่อยมากกินหมดไป2อันแล้ว <laughs> ก็แนะนำแม่ค้าว่าทำแบบนี้แหละ มันจะแข็งคู่แข่งได้ หอม อันนี้มันของเขาปลูกเองนะคะ ไม่ได้ซื้อมา เขาว่า ก็คือเขาก็ทำ มันฉาบขาย ต้มขายอะไรแล้วอ่ะคือมันขายไม่ค่อยดีเขาก็เลย ลองมาทำมันย่าง อะไรอร่อยมากหอม จากนั้น เราจะมารีวิว อันนี้คือกล้วยของคุณตา อยู่บ้านใดไม่รู้นะ ไปนั่งขายที่ตลาดกล้วยของคุณตาเองนะคะ อันนี้กล้วยน้ำว้านะ ขายแค่หวีละ20 บาทเองนะ แอดก็ซื้อมา1หวี แล้วก็อีกกล้วยหนึ่งไม่รู้จักชื่อนะ เนี่ย ใหญ่มากค่ะ คุณตาก็ขาย20 บาท นี่ คิดดูว่าคุณตาขนมาขายในตลาดสด แอดเห็นแล้วก็สงสารนะ เพราะกล้วยมันมีน้ำหนัก แล้วก็เวลาคนมาขายของที่ตลาดนะคะ ก็คือจะต้องเสียค่าที่นะคะ แล้วก็จะมีเทศบาลมาเก็บด้วย ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของที่ตลาดนะ ก็แล้ว อย่างแอดเคยไปขายนะคะ ตอนนั้นขายฝรั่งนะ พูดอีกรอบนะ เคยปลูกฝรั่งขายนะ แล้วเจ๊งนะคะ ฝรั่งกิมจูก็ ค่าจอดรถ ค่าฝากรถนะ หมดไปแล้ว 20 บาท ค่าให้คนช่วยเข็น ตอนนั้นเราแบกกับหลาน เนาะ แต่ถ้าให้ค่าคนรถเข็นก็จะ 20 บาทอีกนะคะ แล้วก็ค่าที่ ค่าเทศบาลเก็บอีกนะ ก็หมดไป เกือบ100นะคะทุกคน ก็นี่แหละค่ะ ก็เลย ไม่ได้ไปขายที่ตลาดสดอีกเลยนะคะ <laughs> จากนั้นก็ไปขายที่ตลาดค่ายวีรวัฒน์ก็ขายที่นั่นค่อนข้างขายดีเนาะ แต่เราเป็นแบบว่าขาจรเนาะ ก็จะไม่มีที่ประจำนิดนึงนะคะ ก็บอกเลยนะว่าการทำการเกษตรเนี่ย ปัญหาที่สำคัญเลยก็คือการตลาดนะ แอดก็จอดลงที่การตลาดเหมือนกัน ก็คือพยายามทำทุกอย่าง แต่ถ้า เราไม่มีการตลาดที่ทำให้คนรู้จักเรา เราไม่มีช่องทางที่การขายมากขึ้น เราไม่รู้จักการ เก็บรักษาที่ไม่ให้มันยาวนาน อย่างเช่น ถ้าเราเก็บมาวันนี้เราต้องขายออกพรุ่งนี้ให้ได้ แล้วเราขายไม่หมดนั่นก็คือเราเตรียมตัวที่จะเจ๊งได้นะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรรีวิวขนมแล้วก็พูดถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็อุปสรรคที่พบเจอนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ